ไม่รถแห่ข้าวหลังไม่มาเลยมันดิ้ง
สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผมอาเฮียว่าส้านนะครับ วันนี้มาหว่านข้าวนะครับ หว่านข้าวตอนเย็นครับ รถไถ มีพนักงานหว่านข้าวครับ มีพนักงานยืนคุมด้วยครับมีพนักงานยืนคุมเพิ่น มีสองคันครับคันหนึ่งกำลัง เตรียมตัวอยู่ งานหว่านข้าวครับ หว่านข้าวครับฤดูหว่านข้าว คันนี้ก็จะเริ่ม <coughs> ปั่น จะเริ่มปั่นแล้วครับคันนี้ หาไล่หามุมอยู่ครับ เราเลือกปั่นแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับพนักงานหว่านข้าว พนักงานไถปั่น นี่ครับหว่านเสร็จก็เริ่มปั่นนะครับ สองคันครับวันนี้มาปั่นสองคันเด้อ พนักงานงานข้าวครับ เริ่มบาน คือจะไม่ทันรถไถ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ อาเฮียว่าส้านนะครับ ช่องอาเฮียว่าส้านวันนี้ทำนาครับ ถึงฤดูหว่านข้าวแล้วนะครับ ปั่นทีละสองคันเลยครับ นี่ครับปั่นทีละสองคันไปเลย ครับ นี่พนักงานปั่นก็ปั่นไปนะครับพนักงานหว่านก็หว่านไปนี่ครับ เรามากันเป็นทีมครับ เนี่ยผู้คุมตัวน้อย <laughs> นี่ครับ ปั่นกันทีละสองคันเลยครับ สุดยอดแล้วครับวันนี้ เอาให้เสร็จก่อนค่ำครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ในช่องของอาเฮียว่าส้านนะครับ มีนกเอี้ยงด้วยนะครับ ปั่นกันยาวๆไปเลยครับวันนี้สองคัน นี่ครับ นี่ครับพนักงานหว่าน พนักงานหว่านก็หว่านไปครับ พนักงานปั่นก็ปั่นไปครับ คนมีหน้าที่ปั่นก็ปั่น คนมีหน้าที่หว่านก็หว่านนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเอาคลิปลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูทำนานะครับ เอาฤดูการทำนา ทำนาให้ดูนะครับ จากช่องอาเฮียว่าส้านนะครับ อาเฮียว่าส้าน นี่ครับ ฤดูการทำนา ฤดูการทำนาครับ เราก็ทำนากัน ที่นี่นิยมไถหว่านเด้อพี่น้อง นิยมไถหว่านนะครับ หว่านแล้วก็ปั่น เนี่ย หว่านแล้วก็ปั่นครับ บ่เซาเลิกดำนาแล้วครับ มีนกกระแตแต้แวดด้วยครับนี่ นกกระแตแต้แวดนะครับ กระแตแต้แวดครับ นกกระแตแต้แวด เนี่ย ตัวน้อย ตัวน้อยคุมงาน หว่านไถปั่นครับ ช่วงนี้ไถปั่นอย่างเดียวครับ ฝนผ่านไปแล้ว นี่ครับ โฟร์แมน โฟร์แมนตัวน้อยครับ โฟร์แมนตัวเล็ก กลับมา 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 กลับมาเร็วๆ กลับมาที่เดิม เนี่ย นะครับ โฟร์แมนเราอดไม่ไหวที่จะต้องเดินเข้าไปคุมใกล้ๆนะครับ นี่ดูมือขัดหลังคนเดียว ว้าว สั่งงานไถ แหม สั่งงานไถงานหว่าน เป็นผู้สั่งงานไถงานปั่น นี่นะครับ ม้วนแล้ว โอ้ <laughs> บ่ไหว บ่ไหว มีการดูนกกระแตแต้แวดด้วยนะครับ นี่โฟร์แมนเรานะครับ เนี่ย เสียงนกกระแตแต้แวดเพียบครับ บินว่อนเลย โอ้ งานไถนะครับ ฤดูการทำนาก็คือไถปั่นครับผม เนี่ยผู้คุมเราทนไม่ไหวแล้ว แหม เป็นยังไงปั่นวันนี้ช้าจังนะครับ ผู้คุมเราต้องยืนคุมเลย ดูการทำนา เนี่ยทนไม่ไหวแล้ว หงุดหงิด นี่ดูหว่านข้าว พนักงานหว่านข้าว ผู้คุมน้อย พนักงานหว่านข้าวครับ คนหว่านก็หว่านไป คนปั่นก็ปั่นไปครับ ร่วมด้วยช่วยกัน นี่ผู้คุมเรานะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องของอาเฮียว่าส้านนะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆนะครับ จากไถหว่านแล้วเนี่ยก็จะดูว่าความคืบหน้าจะเป็นไปยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปลงให้ FC ดูอีกครั้งนะครับผม ครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม จากช่องอาเฮียว่าส้านนะครับผม สวัสดีครับ